อ่าครับวันนี้เราจะมารีวิว ไฟฉายช็อต เอ่อไฟฉายช็อตช็อตยังไงอ่ะ เขาเรียกว่าไฟฉาย ป้องกันตัวนะครับ สามารถช็อตช็อตได้เมื่อตอน มีเหตุสุดวิสัยอะไรแบบนี้ครับ เอ่อในกล่องเรามาดูในกล่อง ในกล่องก็มี นี่ก็เป็น คำแนะนำของเขานะครับ ว่าเป็นยังไงเรามาดูอ่าแถมแถมซองใส่มาด้วยครับ ซองใส่ไฟฉาย นี่ตัวไฟฉายครับ นี่ครับ งานสวยงามครับ ก็ดูได้ระดับหนึ่ง สวยครับ เป็นสีดำแวว เดี๋ยวลองใส่ดู โอเค ก็ใส่ได้ปกติดี ครับ มีที่ชาร์จมาให้สำหรับชาร์จไฟนะครับ คราวนี้เราก็มาเทสไฟฉายกันดีกว่า จะมีอยู่สอง มีปุ่มอยู่ สามารถเลื่อนขึ้นได้ครับ เลื่อนขึ้นคือเปิดไฟครับ เลื่อนขึ้นคือไฟส่องสว่าง อ่าครับ มีระดับเดียวนะครับ ระดับเดียว เอ่อ ส่วน ส่วนถ้าเราเลื่อนลงสุดนะครับ อ่า เลื่อนลงสุด จะเป็นการช็อตครับ เนี่ยครับ พอเลื่อนลงสุดแล้ว จะมีปุ่มด้านหลัง ฝั่งตรงข้ามกันนะครับ เอาไว้กด กด พอกดแล้วมันไฟก็จะช็อตครับ นี่ครับ ไฟแรงสูงมากเลยครับ พอเราไม่ใช้เราก็ปิด เลื่อนไปที่ปุ่มกึ่งกลางเหมือนเดิม เมื่อกดก็ไม่ติดอะไรครับ โอเคนะครับ เอ่อ นี่ครับ ตูดแบต ตูดแบตเป็นแบบนี้ครับ อืม แล้วก็จะมีอะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเคครับ